สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองที่เคารพและนักเรียน PRC ที่รักทุกคนนะคะ เราก็ได้จัดการเรียนการสอนออนไลน์นะคะหลังจากที่เปิดเรียนจริงมาได้ไม่กี่วันนะคะนักเรียนก็ได้อยู่ที่บ้านแล้วก็เรียนออนไลน์มาก็2 อาทิตย์กว่าแล้วนะคะ ในวันนี้นะคะก็เลยอยากจะมีเรื่องความคืบหน้าต่างๆนะคะได้มาพูดคุยกับท่านผู้ปกครองนะคะแล้วก็เด็กๆนักเรียนที่บ้านด้วยนะคะโดยที่ในวันนี้ที่จะพูดคุยก็คงจะเป็นในเรื่องของการสอนออนไลน์ซึ่งเราได้ปรับนะคะยกระดับมาในการสอนไลฟ์แทนนะคะแล้วก็การที่เราจะมีการวัดผลนะคะเราเรียนแบบนี้แล้วเราจะวัดผลกันยังไงนะคะแล้วก็ส่วนที่3นั้นก็จะเป็นเรื่องของมาตรการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะซึ่งจะ มีเกิดขึ้นนะคะในทางโรงเรียนก็ได้เตรียมการอย่างไรบ้างนะคะส่วนอันที่4ก็จะเป็นเรื่องของเรื่องทั่วๆไปที่จะพูดคุยกันนะคะ ค่ะท่านผู้ปกครองคะก็จะขออนุญาตเริ่มในหัวข้อแรกนะคะในเรื่องของการเรียนการสอนออนไลน์นะคะซึ่งในขณะนี้เนี่ยเราได้ปรับเป็นการสอนไลฟ์เพื่อที่จะให้ทั้งครูแล้วก็นักเรียนเนี่ยมีปฏิสัมพันธ์โต้ตอบซึ่งกันและกันนะคะซึ่งในการสอนแบบนี้นะคะทางโรงเรียนก็ทราบว่าก็มีปัญหาติดขัดอยู่ในหลายๆอย่างนะคะแต่ว่าเราก็พยายามนะคะที่จะทำให้ดีที่สุดนะคะโรงเรียนนั้นก็มีโจทย์นะคะเมื่อมีการสอนออนไลน์เกิดขึ้นเนี่ยเราก็จะมีโจทย์ที่สำคัญที่เราคิดกันอยู่ตลอดว่าแล้วเราจะทำอย่างไรไม่ให้การเรียนรู้ของนักเรียนเนี่ยสะดุดเราจะทำอย่างไรเพื่อที่จะให้การเรียนการสอนเนี่ย เป็นไปด้วยดีเด็กเกิดพัฒนาการเกิดการเรียนรู้ที่ดีอันนี้คือโจทย์ของโรงเรียนเพราะฉะนั้นเมื่อเรามีโจทย์อย่างนี้อยู่ในใจตลอดเวลาเนี่ยเราก็จะเสาะหาวิธีการในการที่จะจัดการเรียนการสอนทางไกลออนไลน์ทั้งหลายเนี่ยที่จะให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดนะคะ ในการที่เราสอนปรับไปเป็นออนไลน์นี้เนี่ยเราก็แก้โจทย์นะคะโดยที่ทางครูเองเนี่ยเมื่อรู้ว่าจะต้องสอนออนไลน์แล้วก็ต้องปรับนะคะ หลักสูตรใหม่นะคะไม่ว่าจะเป็น เนื้อหาหรือว่าเรื่องต่างๆใบงานแบบฝึกนะคะรวมถึงการวัดประเมินผลเนี่ยก็ปรับให้สอดคล้องกับการเรียนการสอนที่ต้องสอนนักเรียนออนไลน์ตรงนี้นะคะเมื่อปรับไปแล้วเนี่ยท่านผู้ปกครองคะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเด็กนะคะก็ไม่คุ้นเคยนะคะกับวิธีการแบบนี้เช่นเดียวกันค่ะโรงเรียนก็ไม่คุ้นเคยเหมือนกันเพราะนั้นมันก็เป็นเรื่องใหม่ทั้งคู่นะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเราต้องมาทำความเข้าใจซึ่งกันและกันเมื่อเราปรับการเรียนการสอนไปแล้วนะคะเราเตรียมทุกอย่างอย่างดีแล้วเนี่ยเราก็มีมาตรการในการที่จะช่วยเด็กนะคะเพื่อที่จะให้เด็กเรียนออนไลน์ได้อย่างเต็มที่ที่สุดไม่ว่าจะเป็นการ ประชุมนะคะพบกับเด็กนะคะเป็นคาบโฮมรูมเป็นประจำทุกๆสัปดาห์นะคะการประชุมผู้ปกครองนะคะหรือว่าการทำคู่มือนะคะในการที่จะให้เด็กได้เข้าไปเรียนในออนไลน์เนี่ยมีขั้นตอนยังไงบ้างนะคะแล้วก็ล่าสุดนี้นะคะทางแผนกประถมก็ได้จัดทำคลิปนะคะในการที่จะให้นักเรียนเรียนออนไลน์แล้วเนี่ยถ้าจะต้องส่งงานจะต้องทำอย่างไรจะต้องไปที่ไหนนะคะจะต้องกดอะไรบ้างนะคะซึ่งในคลิปนี้เนี่ยครูคอมพิวเตอร์ก็จะเป็นคนสอนเป็นขั้นตอนนะคะถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจอยากจะโหลดเอามาเป็น PDF ก็ได้นะคะก็ปริ้นออกมาในการที่จะเอามาดูแล้วก็ทำความเข้าใจ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ค่ะจะต้องอยู่กับเราไปอีกนานเราจะต้องเรียนวิธีนี้ไปอีกนานเพราะฉะนั้นวิธีการไหนที่จะทำให้เด็กเกิดการเรียนรู้เนี่ยเราก็จะพยายามทำอย่างเต็มที่นะคะอันนี้ก็คือการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ตรงนี้เนี่ยเราได้พัฒนาไปในการที่จะให้ครูและเด็กโต้ตอบซึ่งกันและกันนะคะ เราก็อยากจะให้เด็กนักเรียนนะคะลูกๆได้เปิดกล้องด้วยนะคะวันนั้นครูก็เดินไปก็เห็นหลายคนเปิดบางคนยังอยู่บนที่นอนเลยนะก็ไม่เป็นไรนะคะก็ถือว่านักเรียนก็พร้อมนะคะพร้อมที่จะเรียนมีการโต้ตอบกันนะคะก็น่ารักมากเลยนะคะซึ่งสิ่งนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่จะชดเชยได้นะคะ จากการเรียนการสอนที่เราต้องมาโรงเรียนนะคะมันจะได้ไม่ขาดหายไปนะคะ การเรียนการสอนออนไลน์นี้เนี่ยก็คงจะมีไปอีกสักช่วงหนึ่งนะคะเราก็ต้องดูว่าสถานการณ์เนี่ยจะดีขึ้นเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในการเรียนการสอนออนไลน์นี้เนี่ยเมื่อเรียนไปแล้วมันก็ต้องมีการวัดและก็ประเมินผลใช่ไหมคะซึ่งในการวัดและก็ประเมินผลเนี่ยเราก็ได้ทำความเข้าใจกับผู้ปกครองไป ในสัปดาห์ที่แล้วนะคะว่า เราจะไม่มีนะคะเราจะยกเลิกนะคะการตั้งสอบนะคะหมายถึงว่ามีตารางสอบแล้วก็เด็กก็มาสอบเนี่ยเป็นวิชาวิชาไปเนี่ยเราก็จะไม่มีแล้วนะคะ ตั้งแต่ชั้นป.1 จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 เลยนะคะตอนนี้ทางม.ปลายก็ได้ประชุมกันเข้มข้นมากเลยนะคะเราก็จะยกเลิกการตั้งสอบหมดเลยนะคะนักเรียนก็จะสามารถเรียนไปนะคะแล้วคุณครูเขาก็จะให้แบบฝึกไปใบงานไปถามไปนะคะแล้วก็เมื่อจบแต่ละเรื่องนะคะแต่ละ หน่วยการเรียนรู้เนี่ยนะคะแต่ละเรื่องเนี่ยก็จะมีการเก็บคะแนนก็คือเป็นการสอบตามสภาพจริงเรียนไปด้วยเก็บคะแนนไปด้วยซึ่งในตรงนี้นี่สำคัญนะคะนักเรียนเราไม่ได้ตั้งสอบก็จริงแต่ว่าคุณครู ทั้งหลายเนี่ยก็ปรับใหม่นะลูกนะก็จะให้คะแนนที่ความสนใจเข้าเรียนนะคะยิ่งม.ปลายเนี่ยนะคะเนาะก็นักเรียนเข้าเรียนบางคนไม่เปิดไมค์นะไม่เปิดหน้ากล้องนะคะก็ไม่เป็นไรนะเวลาถามก็ขอให้ตอบนะคะไม่ตอบก็พิมพ์ข้อความมาถามก็ยังดีนะคะถือว่าก็อยู่ในช่วงเวลาที่มีการเรียนการสอนนั้นไม่ใช่หายเงียบไปเลยนะคะเพราะว่าในตรงนี้เนี่ยคุณครูก็จะเพิ่มคะแนนให้ด้วยนะคะว่านักเรียนสนใจนักเรียนถามมีการโต้ตอบกันนะคะในการสอนนะคะก็เราจะปรับเป็นคะแนนที่เกี่ยวกับความสนใจตั้งใจในการเรียนด้วยการ ส่งงานนะคะในแต่ละวิชานั้นเราก็ปรับนะคะไม่ว่าจะเป็นนักเรียนที่อยู่ม.4 ม.5 ครูรู้ดีนะคะที่นักเรียนเขียนมานักเรียนพยายามที่จะระบายนะคะความเครียดต่างๆเข้าใจมากเลยนะคะตอนนี้คณะครูได้ประชุมกันแล้วเราก็จะปรับนะคะลดเหลือเฉพาะงานที่สำคัญนะคะให้นักเรียนได้ทำเพราะว่าในการเรียนนั้นมันก็ต้องมีงานมีใบงานมีผลงานใช่ไหมคะที่จะได้รู้ว่านักเรียนได้เรียนรู้ จริงหรือเปล่าในตรงนั้นนักเรียนมีปัญหาอะไรบ้างนะคะ ค่ะอันนี้ก็เป็นในเรื่องของการวัดแล้วก็การประเมินผลนะคะซึ่ง ในการวัดผลแบบนี้เนี่ยคุณครูก็ต้องวางแผนใหม่เพราะว่าในเรื่องราวที่จะวัดนั้นก็จะครอบคลุมทั้งความรู้ทั้งทักษะนะคะทั้ง สมรรถนะหรือว่าเจตคติหรือคุณลักษณะเนี่ยของนักเรียนเนี่ยให้ครบนะคะตาม พัฒนาการของนักเรียนในแต่ละด้านค่ะ ค่ะต่อไปนะคะก็จะพูดถึงในเรื่องของ มาตรการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะซึ่งในภาวะวิกฤตเช่นนี้เราทราบดีว่ามันก็ เป็น สภาพที่ ทุกฝ่ายก็ได้รับการเดือดร้อนนะคะได้รับความเดือดร้อนทั้งนั้น เราจะมีการ พิจารณาในการที่จะคืนนะคะหรือว่าลดนะคะค่าเล่าเรียนในภาคเรียนที่1อย่างแน่นอนนะคะเพราะว่าเราก็ได้ทำมาแล้วในปีการศึกษาที่ผ่านมาท่านผู้ปกครองก็คงจะทราบนะคะ ทีนี้เนี่ยในการจะลดเนี่ยหรือในการที่จะคืนเนี่ยทางโรงเรียนก็มีหลักนะคะมีแนวคิดนะคะในการที่จะ คิดตรงนี้นะคะไม่ได้ตั้งธงไว้ว่าจะต้องลดเท่าไหร่จะต้องคืนเท่าไหร่ยังไงเนี่ยแต่ว่าจำนวนเหล่านั้นเนี่ยจะมีที่มาที่ไปนะคะ วิธีการก็คือว่าเราผ่านมา1ปีนะคะตอนนี้โรงเรียนมีสถิตินะคะใน ค่าใช้จ่ายต่างๆที่เกิดขึ้นในปีการศึกษา 2563 ซึ่งเป็นปีที่เกิดโควิด -19 นะคะเราก็ได้ใช้สถิตินี้เปรียบเทียบกับปี 2562 ที่ไม่มีโควิดนะคะว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะคะตรงนั้นจะเป็นข้อมูลหนึ่งในการที่จะทำให้เราคาดการณ์นะคะค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะรวมถึงค่าที่เราจะลดนะคะค่าเล่าเรียนนะคะอันนี้คือประการที่1คือเราได้ศึกษาในสถิติของค่าใช้จ่ายเปรียบเทียบกัน ในส่วนที่2นั้นนะคะที่โรงเรียน เป็นฐานคิดก็คือว่าเราได้มีการวิเคราะห์นะคะว่าในค่าเล่าเรียนในแต่ละรายการนั้นเนี่ยมีรายการไหนบ้างนะคะที่เราจะต้องคืนผู้ปกครองหมดเลยนะคะเพราะว่าไม่ได้ดำเนินการไม่ได้จัดนะคะหรือมีค่าใช้จ่ายไหนบ้างที่โรงเรียนพอรับไหวนะคะคือคืนผู้ปกครองไปหมดคือไม่เก็บเลยแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยโรงเรียนรับนะคะโดยที่อาจจะปรับเปลี่ยนกิจกรรมนะคะรูปแบบต่างๆเนี่ยแล้วก็ ไม่ต้องเก็บผู้ปกครองเลยนะคะหรือว่ามี รายการไหนที่ดูแล้วมันอาจจะลดได้ประมาณนึงนะคะหรือว่าลดไม่ได้เลยนะคะใน การคิดคำนวณเหล่านี้เนี่ยก็จะดูรายละเอียดย่อยทั้งหมด แล้วก็ประการที่3ก็คือว่าเราก็ต้องคาดการณ์นะคะ ในการลดเนี่ยเราก็มองนะคะว่าในภาคเรียนที่1เนี่ยเราเปิดมาได้18วันใช่ไหมคะ ในเดือนสิงหาคมที่จะมาถึงนี้ ไม่ทราบว่าวิกฤตเนี่ยมันจะยังพีคอยู่หรือเปล่านะคะถ้าหากว่าพีคอยู่การแพร่ระบาดมีหนักเราก็กะว่าเดือนสิงหาคมเนี่ยเราคงไม่ได้เปิดนะคะเด็กอาจจะเรียนอยู่ที่บ้านนะคะแต่ว่าพอเดือนกันยายนเนี่ยอาจจะ คลายลงบ้างนะคะเราก็หวังว่านะคะหวังว่าในประมาณเดือนกันยายนจนถึงเดือนตุลาคมกลางๆเดือนเนี่ยเราคงจะเปิดได้อีกประมาณสัก20วันอันนี้คือที่เราคาดการณ์ก่อนนะคะที่ต้องคาดการณ์นี้เพื่อว่าจะได้นำมาคำนวณนะคะว่ามันจะมีค่าใช้จ่ายอะไรยังไงบ้างนะคะจากการคาดการณ์เนี่ยเราก็จะเปิดน่าจะเปิดได้สัก40วันนะคะ ด้วยข้อมูลเหล่านี้เนี่ยท่านผู้ปกครองคะ ดิฉันก็ขออนุญาตที่จะพูดคุยว่าในการลดค่าเล่าเรียนหรือการคืนทั้งหลายเนี่ยมันก็จะมีอยู่ทั้งหมดประมาณ5ประเภทด้วยกันนะคะ ประเภทที่1นั้นก็คือว่าลด 100% หรือว่าคืนผู้ปกครองไปเลยในส่วนที่เราไม่ได้จัดเช่น โครงการ เตรียมความพร้อมในภาคฤดูร้อนนะคะซึ่งเราไม่ได้เปิดเลยอันนี้คืนผู้ปกครองไปหมดเลยนะคะหรือการว่ายน้ำนะคะของน้องๆนะคะชั้นอนุบาลเนี่ยก็คืนไปหมดเลยนะคะการเรียนนวัตกรรมนะคะซึ่งอันนี้เป็นหลักสูตรที่โรงเรียน ได้กำหนดไว้เพื่อที่จะให้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของโรงเรียนนะคะ ในการเรียนนวัตกรรมเนี่ยเราก็คืนผู้ปกครองไปหมดเลยเพราะว่าเราจะปรับรูปแบบใหม่แล้วก็โรงเรียนจะรับผิดชอบดูแลในการเรียนนี้แต่ว่า ท่านผู้ปกครองไม่ต้องวิตกนะคะว่างั้นก็ไม่ได้เรียนแล้วนะคะเรียนนะคะเพราะว่าเรามีหลักสูตรของเรานะคะ และเราก็ มีครู มีสื่อมีทุกอย่างเตรียมพร้อมแล้วเพียงแต่ว่าเราจะปรับนะคะกิจกรรมแค่นั้นเองนะคะอันนี้ก็คือคืนไปหมดเลยนะคะ ในประเภทที่2นะคะก็คือว่าอันนี้ก็จะคืนประมาณครึ่งหนึ่งเลยนะคะก็คือ 50% นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหนังสือสมุดนะคะทำงานอันนี้ของน้องในชั้นอนุบาลนะคะวารสารก็ดีนะคะในเรื่องของกิจกรรมการกุศลนะคะในเรื่องของห้องเรียนปรับอากาศนะคะประมาณนี้อันนี้ก็คือครึ่งหนึ่งนะคะประมาณ 50% จริงๆแล้วห้องเรียนปรับอากาศยังใช้อยู่ทุกวันนี้นะคะเพราะว่าคุณครูนะคะก็มาสอนออนไลน์ที่โรงเรียนคุณครูก็เปิดแอร์นะคะคุณครูก็ใช้ไฟอยู่แต่ว่าในส่วนนี้เราเห็นใจซึ่งกันและกันนะคะก็ ตั้งไว้ว่าน่าจะลดประมาณ 50% นะคะ ในส่วนที่3นะคะประเภทที่3นั้นก็คือจะลดอยู่ที่ประมาณ 20-50% นะคะอันนี้จะเป็นในส่วนของค่าใช้จ่ายตามโครงการที่ดิฉันได้พูดไปเมื่อกี้นะคะว่าเราดูนะคะว่าในปี 63 ปี 62 เนี่ยมันมี แกปตรงไหนบ้างนะคะมันมีส่วนลดที่เราจะลดได้จากตรงไหนก็ใช้ข้อมูลจากตรงนั้นเนี่ยเอามาลดนะคะงานโครงการที่โรงเรียนจะจัดทำซึ่งการลดตรงนี้เนี่ย มันจะไม่เท่ากันนะคะในแต่ละระดับมันจะอยู่ที่ประมาณ 20% ถึง 50% อันนี้แบบสุดๆเลยนะคะก็คือ ถ้ามีงานโครงการนะคะระดับไหนมีมากนะคะก็มากนะคะระดับไหนมีน้อยก็น้อยก็ลดหลั่นกันไปอยู่ที่ 25% มั่งนะคะ30 กว่าเปอร์เซ็นต์มั่งนะคะ 19% มั่งแล้วก็ ประมาณ 47% นะคะอันนี้เป็นการลดนะคะที่เราได้ดูรายละเอียดมานะคะ ประเภทที่4ค่ะท่านผู้ปกครองคะอันนี้เรา ก็จะ คำนวณตามความจริงนะคะตามความจริงก็คือในเรื่องของอาหารกลางวันแล้วก็ในเรื่องของของว่างที่เด็กๆนะคะรับประทานในชั้นอนุบาลนะคะแล้วก็อาหารกลางวันตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนถึงชั้นป.3 นะคะก็มาวันไหนโรงเรียนเปิดวันไหนนะคะก็คิดเฉพาะวันที่มาที่เหลือก็คืนท่านผู้ปกครองหมดเลยนะคะ ประการสุดท้ายนะคะก็คือประเภทที่ไม่สามารถจะลดได้นะคะอันนี้เป็นเบื้องหลังนะคะของการจัดการเรียนการสอนทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นเงินเดือนนะคะของคณะครูบุคลากรนะคะซึ่งเราไม่สามารถจะลดได้นะคะในส่วนของครูต่างชาตินะคะในวิชาภาษาอังกฤษนะคะโปรแกรมพิเศษต่างๆวิศวกรนะคะที่เราได้จ้างมาในการที่จะจัดการเรียนการสอนนะคะในโปรแกรมต่างๆอันนี้ก็ไม่สามารถจะลดได้หรือว่าในส่วนของการประกันอุบัติเหตุนะคะของนักเรียนเนี่ยซึ่งอันนี้เนี่ยทางบริษัทเขาก็จะทำสัญญาเหมาทั้งปีนะคะซึ่งอันนี้ก็ไม่สามารถจะลดได้เพราะว่ามีเงื่อนไขกันตรงนั้นการทำความสะอาดห้องน้ำหรือแม้กระทั่งในเรื่องของการตรวจสุขภาพหรือว่าในเรื่องของการพยาบาลสุขอนามัยทั้งหลายนะคะเพราะว่าในเรื่องของเจลแอลกอฮอล์หรือว่าในเรื่องของการที่เราจะดูแลความปลอดภัยให้กับเด็กในเรื่องของสุขภาพตรงนี้เนี่ยก็โรงเรียนก็ทุ่มอย่างเต็มที่นะคะ ท่านผู้ปกครองก็คงอยากจะทราบใช่ไหมคะว่าแล้วจะลดเท่าไหร่จะลดยังไงแล้วจะลดเมื่อไหร่นะคะขออนุญาตนะคะว่าเราขอนะคะที่จะดูสถานการณ์ไปอีกสักระยะหนึ่งแล้วหลังจากนั้นด้วยหลักการทั้งหลายที่ดิฉันได้พูดคุยกับผู้ปกครองนี้นะคะ เราจะคำนวณออกมาเป็นตัวเลขที่ชัดเจนแล้วเราก็จะนำเสนอไปยังกรรมการบริหารโรงเรียนนำเสนอไปยังมูลนิธิแห่งสภาคริสตจักรในประเทศไทยนะคะเพื่อที่จะอนุมัติการลดนะคะค่าเล่าเรียนตรงนี้แล้วเมื่อเราประกาศแล้วค่าเล่าเรียนทั้งหมดที่ลดนะคะก็คงจะนำไปลดทอนนะคะในค่าธรรมเนียมการเรียนในภาคเรียนที่2นะคะซึ่งดิฉันก็จะนำเสนอท่านผู้ปกครองนะคะเรียนให้ทราบนะคะในโอกาสต่อไปนะคะ ค่ะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ การที่เรามีมาตรการในการที่จะช่วยเหลือภาระผู้ปกครองในภาวะวิกฤตเช่นนี้นะคะนอกจากการลดการคืนที่ดิฉันได้พูดมาแล้วเนี่ย เราก็ยังมีอีกส่วนหนึ่งในการที่จะช่วยเหลือเด็กนะคะก็คือทุนการศึกษานะคะซึ่งในปีนี้นั้นเนี่ยสมาคมผู้ปกครองและครูของโรงเรียนเนี่ยก็มีความปรารถนาดีมากๆเลยนะคะคณะกรรมการชุดนี้ได้ประชุมไปนะคะเมื่อสัปดาห์ก่อนก็ได้กำหนดนะคะงบประมาณไว้ถึง 600,000 บาทนะคะในการที่จะช่วยเด็กแล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งที่โรงเรียนจะเพิ่มเติมเข้าไปเพราะฉะนั้นในการที่จะให้ทุนกับเด็กเนี่ยในปีนี้เนี่ยถือว่าเป็นทุนการศึกษาที่ให้มากกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยประมาณ 37% นะคะเด็กนะคะจะได้รับความช่วยเหลือตรงนี้หรือว่าเด็กที่ มี ข้อติดขัดนะคะในเรื่องของอาหารกลางวันหรืออุปกรณ์นะคะนักเรียนก็สามารถที่จะยื่นขอความช่วยเหลือไปได้ที่ครูประจำชั้นนะคะซึ่งในตอนนี้อยู่ในระหว่างที่ยื่นใบสมัครทุนนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยคณะกรรมการของโรงเรียนก็จะได้พิจารณานะคะแล้วก็ให้ความช่วยเหลือต่อไปค่ะ ค่ะในเรื่องสุดท้ายนะคะก็คงจะเป็นในเรื่องอื่นๆนะคะ มีน้องๆหลายคนนะคะขอเขียนมานะคะอยากจะลดอยากจะปิดนะคะให้โรงเรียนได้หยุดนะคะในการเรียนการสอนออนไลน์บ้างนะคะก็อยากจะขอถือโอกาสนี้ในการที่จะพูดคุยว่าเราก็จะหยุดค่ะลูกนะในวันที่ 24 นะคะ กรกฎาคมก็คือเสาร์นี้นะคะหยุด 5 วันนะคะหยุดไปจนถึงวันที่ 28 กรกฎาคมนะคะไม่มีการเรียนการสอนนะคะก็หยุด 5 วันนะคะอันนี้ก็ให้เด็กได้พักผ่อนแล้วก็หลังจากนั้นก็คงจะพิจารณาอีกเป็นรอบๆไปนะคะ เรื่องที่2นะคะในส่วนของเรื่องอื่นๆนั้นเนี่ย นอกจากการเรียนการสอนแล้วเนี่ยเราก็เป็นห่วงนะคะในเรื่องของสภาพจิตใจของเด็กๆนะคะว่าเด็กเองก็อาจจะมีความเครียดนะคะเนื่องจากว่าไม่ได้พบกับเพื่อนนะคะไม่ได้เล่นกับเพื่อนไม่ได้พบกับครูไม่ได้มีสังคมนะคะเนาะเพราะฉะนั้นทางคณะครูจิตวิทยาของโรงเรียนเนี่ยก็มีทั้งหมดประมาณ 7-8 ท่านเนี่ยก็ได้ทำนะคะแบบสอบถาม นะคะออนไลน์ไปนะคะ PRC สบายดีหรือเปล่านะคะก็เป็นแบบสอบถามสภาพจิตใจของเด็กๆนะคะว่ามีความเครียดเรื่องไหนบ้างต้องการความช่วยเหลือยังไงบ้างอยากจะทำอะไรผ่อนคลายยังไงอันนี้ก็ขอเชิญนักเรียนทุกคนนะคะตั้งแต่น้องอนุบาลเลยนะคะจนถึงพี่ม.6 ได้เข้าไปตอบนะคะแบบสอบถามสภาพจิตใจตรงนี้แล้วคณะครูนะคะจิตวิทยาของโรงเรียนเนี่ยนะคะก็จะได้ วิเคราะห์นะคะข้อมูลเหล่านั้นแล้วก็เอามานะคะเพื่อที่จะจัดนะคะเป็นกลุ่มแล้วก็ให้ความช่วยเหลือเด็กนะคะในด้านของสภาพจิตใจในช่วงนี้ด้วยเหมือนกันนะคะอันนี้ก็เป็นในส่วนหนึ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาแล้วก็จะมีในเรื่องของ PRC Learning Platform นะคะซึ่งเรากำลังทำซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ใกล้เวลาในการที่จะเอามาใช้จริงนะคะเราก็จะทดลองใช้ใน เดือนสิงหาคมนี้แล้วนะคะในแพลตฟอร์มนี้เนี่ยก็จะเป็นแพลตฟอร์มเฉพาะของโรงเรียนในการที่จะจัดการเรียนการสอนในเรื่องของการบ้านหรือการส่งงานที่คุณพ่อคุณแม่หลายท่านนะคะก็เป็นห่วงอยู่ว่าลูกๆเนี่ย ส่งงานครบหรือเปล่าได้คะแนนหรือเปล่ายังไงเนี่ยอันนี้จะมีเป็น แพลตฟอร์มจะมีเป็น ลักษณะเฉพาะเลยที่จะให้เด็กเนี่ยได้เข้าไป เมื่อเปิดแล้วเนี่ยเด็กก็จะรู้เลยว่ามีกี่งานนะคะที่เราต้องรับผิดชอบทำแล้วมีงานไหนบ้างที่ส่งไปแล้วได้คะแนนแล้ว งานไหนบ้างที่ยังค้างอยู่ อันนี้จะมีให้เห็นชัดเจนเป็น individual เป็นรายบุคคลไปเลยนะคะ ก็อันนี้กำลังพัฒนาอยู่ก็คงจะได้ใช้งานในเร็วๆนี้นะคะ รวมถึงการเรียนการสอนของคณะครูทั้งหลายเนี่ยเราก็จะมีการอัดเทปนะคะแล้วก็นักเรียนสามารถที่จะเปิดแล้วก็ทบทวนได้ค่ะ ค่ะท่านผู้ปกครองคะก็ในการเรียนการสอนแบบนี้นะคะ ก็มีหลายอย่างที่เราต้องติดต่อประสานกันนะคะ ถ้าท่านผู้ปกครองมีความคิดเห็นอย่างไรหรือติดขัดในเรื่องไหน ท่านผู้ปกครองสามารถที่จะติดต่อได้นะคะผ่านทางครูประจำชั้นนะคะผ่านทางเว็บไซต์นะคะผ่านทาง Facebook ของโรงเรียนซึ่งเราจะมีนะคะ คณะครูบุคลากรในการที่จะติดตามดูแลข้อมูลเหล่านี้อยู่เสมอนะคะ ก็อยากจะขอเป็นกำลังใจนะคะให้กับทุกท่านในภาวะการแบบนี้ โรงเรียนนะคะมีความเชื่อว่าตราบใดนะคะที่เรามีความพยายามเรามีความตั้งใจจริงในการที่จะพัฒนาการเรียนการสอนในการที่จะดูแลเด็กๆ ถึงแม้ว่าไม่ได้ดูแลในโรงเรียนแต่ว่าดูแลใน ระยะที่อยู่ห่างไกลกันเนี่ยเราก็ถือว่าเป็นเรื่องท้าทายที่เราจะต้องค้นหาวิธีที่จะดูแลเด็กของเราได้อย่างดีที่สุดนะคะถ้าเราไม่ทิ้งความพยายามตรงนี้เราเปิดใจเราเรียนรู้นะคะเรามีวิธีการใหม่ๆเรียนรู้ไปด้วยกันสักวันหนึ่งนะคะเราย่อมต้องเจอวิธีการที่เหมาะสมนะคะที่สุดสำหรับเด็กๆที่จะเรียนรู้อยู่ที่บ้านอย่างมีความสุขมีความสุขที่จะเรียนรู้อยู่ที่โรงเรียนด้วยนะคะทุกฝ่ายก็จะสามารถปรับตัวเข้าหาซึ่งกันและกันได้นะคะก็ขอพระเจ้านะคะได้ทรงโปรดอวยพระพรนะคะคณะครูบุคลากรนะคะนักเรียนรวมถึงท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะที่ได้ดูแลเด็กๆในช่วงนี้เราก็มีความเชื่อว่าสิ่งดีจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนค่ะขอบพระคุณมากค่ะ